ก็ หลังจากนั้นก็ ถูกปิดตัวลงนะครับ
นี่แหละค่ะเป็น
ครับ
คำถามที่ประเด็นสำคัญเลยตอนนี้ที่ว่า
ครับ ถูกปิดตัวลง
คลื่นวิทยุชุมชนเสียงคนไทย 91.75 นะคะถูกปิดตัวลง
ครับ ครับ
มันก็มีหลายกระแสนะคะคุณแดงสามวาว่า
ครับผมโดนหนักเรื่องนี้ว่า
ค่ะตรงนี้แหละค่ะก็จะ
บางท่าน
เป็นโอกาสที่คุณแดงสามวาจะได้เปิดใจนะคะเรื่องวิทยุชุมชนเสียงคนไทย
ครับ คือผมมา อยู่ที่หมู่บ้านเพนชิตเนี่ย คลื่นนี้เนี่ย พูดง่ายคือผมเหมือนกับ ก่อร่างสร้างตัวมากับมือเลยในช่วงนั้น เพราะว่ามาลงฐานรากนะครับลง ฐานรากตั้งเสานะครับแล้วก็จนเปิดตัวได้ครับ ขณะนั้น ก็ มีนะครับมันก็ผ่านไปแล้วล่ะครับก็มีหลายๆท่านที่มาร่วมกันก็ออกไปก็เยอะครับ นะ ล่าสุดก็คือช่วง วันที่ 26 เมษายน 2554 ช่วงนั้นน่ะถูก คำสั่งสช.ปิด สถานี วิทยุชุมชนเนี่ยทั้งหมด 13 สถานีเราก็อยู่ใน
1 ใน 23
อยู่ 1ใน 13 สถานี ก็ปรากฏว่าเครื่องเราก็ บางส่วนก็ยกออกไม่ทัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฮบริดไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ครับนะส่วนที่ยกได้ก็มีชิ้นใหญ่ๆตอนนี้ก็ยังมีคดีความอยู่ยังไม่จบที่สน.โคกขาม หลังจากนั้นก็ กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามาเจอน้ำท่วมอีกครับ นะมาเจอน้ำท่วม เดือนสิงหา ที่ผ่านมา ก็หลังจากน้ำท่วมก็กลับฟื้นฟูใหม่เปิด เดือนพฤศจิกา ก็ปรากฏว่า พี่สุพี่อู๊ดพี่อิทพี่มโนเนี่ย รู้สึกว่า ท่าน
พิสูจน์กลับมา
ครับ มั่นใจ ว่าการต่อสู้ของเรานี้ก็คือสำเร็จแล้วระดับหนึ่ง ก็ได้รัฐบาลเป็นประชาธิปไตยแล้ว ได้ ก็คือ ท่านก็ไม่สู้ต่อท่านบอกว่า ท่าน
ขอพัก
ต่อสู้สำเร็จแล้ว เพราะว่าเราได้เป็นรัฐบาลแล้วไง
ได้ข่าวว่าท่านบอกว่าขอพักก่อน
ขอพักก่อน เครื่อง
อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณแดง
ครับขอพักก่อน ก็ถอดเครื่องเก็บนะครับ เก็บไว้ไม่ขาย เครื่องยังอยู่ ถ้าการเมืองมันเปลี่ยนแปลงและพลิกผัน นะครับเกิดเป็น เราอาจจะกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีก พี่ก็บอกว่าจะกลับมาสู้ใหม่ แต่ก็มีคำถามนะครับ ที่ผมโดนโจมตีโดนหนักเลย ว่าผมเนี่ยบริหารงานผิดพลาด
ไม่ใช่คุณแดงสามวามันเป็นธรรมดาของคนที่ติดตามคุณแดงสามวาอยู่นะคะก็คืออยากจะทราบข้อเท็จจริงเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงที่สรุปแล้วที่สถานีวิทยุชุมชนเสียงคนไทย
ครับ ครับ ครับ
คลื่น 91.75 ปิดตัวลง มันต้องออกมาจากปากของคุณแดงสามวาเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาจากคลื่นนั้นถูกไหมคะ
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะเป็นเสียงที่มีหลายท่านอยากได้ยิน คือถ้าเราจะไปพูดตรงนั้นตรงนี้หลายๆที่
ก็
มันไม่จบ
ครับ
มันต้องให้คุณแดงสามวาพูดครั้งเดียวจบนี่คือเป็นข้อเท็จจริงนะคะก็เชิญค่ะคุณแดงสามวา
ครับ ก็ยืนยันนะครับว่าคลื่นของผมนี้ปิดตัวจริงเพราะว่าพี่ พอแล้วไม่เดินต่อถือว่าชนะแล้ว นี่แหละครับความ
เรียกว่าเจ้าของที่คนที่เป็นเจ้าของสถานีตัวจริงที่เป็นผู้อุปการะคุณผู้จ่ายเงินค่ะเจ้าค่ะน้ำค่าไฟ
ครับเจ้าของ ครับ ครับ คืออย่าลืมนะว่าสถานีของเราเนี่ยมันแตกต่างกับสถานีอื่นเป็น เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยจัดงานโต๊ะจีนไม่เคยที่จะหาเงิน นะครับจาก เพราะว่าทางกลุ่มทุนเนี่ย จะเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเดียวจะแตกต่างกัน ถ้ากลุ่มทุนหยุดก็คือจบเลยครับ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะมีค่าใช้จ่าย นี่แหละครับ